Give it to me like.
นี่ครับเดินเป็นวงกลมอย่างนี้นะครับแล้วก็เดินตามช่องนะฮะ ช่องที่มันว่างนะฮะขอแค่มันว่างก็พอแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวรวบรวมก่อนนะฮะ รวบรวมก่อนให้เราเดินเป็นวงกลมนะครับ นี่ฮะให้เดินเป็นวงกลมนี้ เดินเป็นวงกลมอย่างนี้ ไอตัวนี้นะครับให้ระวังที่ตัวเราอย่างนี้นะครับ แล้วมันจะเดินตามเรามาเนาะ นี่ครับระวังที่ตัวเราอย่างนี้ นะครับ ประมาณนี้เนาะ วางที่ตัวเราอย่างนี้นะ ตุ้มนะฮะ ตายหากันหมดนะฮะ ตุ้มนะฮะไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวเราก็ได้เติมเลือดเองนะครับ อันนี้ก็ยิงนะฮะ วางที่ตัวเราอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ วางที่ตัวเราอย่างนี้นะครับ ระเบิดนะโอ้โหเก็บนะต้องเก็บ ปึ๊บนี่นะฮะ วางที่ตัวเราอย่างนี้นะครับ อันนี้นะสองตัวนี้ดีนะครับไอตัวยิงนี่นะก็ อันนี้นะครับพอยิงเสร็จปุ๊บเราเดินสวนได้นะครับ ยิงเสร็จปุ๊บเราเดินสวนได้นะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ยิงเสร็จปุ๊บ เดินตามช่องนะครับเดินตามช่องอ๋ออันนี้นี่ เราต้องกวาดให้หมดนะครับกวาดให้หมด กวาดให้หมดนะฮะกวาดให้หมดให้มันเป็นน้ำแข็งให้หมดนะฮะ กวาดให้หมดนะครับ แล้วก็ ยิงนะครับไอตัวนี้ต้องยิงเร็วๆนะฮะ ไอตัว ออกหลอดเนี่ยฮะ ต้องมาแล้วต้องยิงเร็วๆนะครับ มันอยู่ที่ดวงด้วยนะฮะถ้าโชคดีก็ ถ้าได้ไอตัวนี้ไอตัว โอเคนะครับนี่ จัดไปนะฮะ อันนี้วางที่ตัวเรานะครับวางที่ตัวเรา โอ้ยอันนี้ต้องรีบเปลี่ยนฮะอันนี้ห่วยนะ อุ้ยช้า เรียบร้อยครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก็เล่นคนเดียวก็ได้นะครับก็สามารถที่จะเก็บ ผลการแข่งขันได้นะครับ ซึ่งถ้าเราไปปาร์ตี้เนี่ย มันก็จะง่ายขึ้นเนาะ อันนี้ผมก็มาเล่นแบบ เล่นคนเดียวให้ดูนะครับ การ เทคนิคนี้นะฮะ สามารถเล่นได้ทั้งคนเดียวนะถ้าเล่นปาร์ตี้ก็จะผ่านง่ายขึ้นนะครับก็จะทำให้เราเก่งขึ้นเนาะ หลักการของมันคือเราต้องเดินไปวงกลมก่อนนะครับเราเดินให้มันเป็นก้อนเนาะ เดินให้มันเป็นก้อนไอตัวนี้ ถ้าได้ตัวนี้มาเนี่ยพยายามเปลี่ยนให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะมันไม่ค่อยดีเนาะมันเบาด้วยแล้วก็ช้าด้วยนะครับ Monster ไม่ค่อยตายนะฮะ นี่นะฮะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ตัวนี้ระวัง วางกับตัวอย่างนี้นะครับ นี่วางกับตัวอย่างนี้นะครับ monster มันจะตามเราเนาะ ตุ้ม เราก็เก็บนะฮะเก็บเลือดนะฮะ นี่นะครับเราเดินสวนได้นะครับตัวนี้ยิงแล้วเดินสวนมาทางนี้เลยนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ วางที่ตัวเรานะฮะ โอ้โห นะเดินตามช่องนะครับวางที่ตัวเราอย่างนี้นะครับ วางที่ตัวเราอย่างนี้นะครับ วางที่ตัวเราอย่างนี้นะครับนี่นะฮะ เอาละครับ นะฮะ นี่นะฮะ ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัว มาเยอะๆอันนี้รอมาเยอะๆเลยฮะ พอยิงเสร็จปุ๊บเราเดินสวนนะครับ ยิงเสร็จปุ๊บเราเดินสวนได้เลยนะครับ ยิงเสร็จปุ๊บเดินสวนได้เลยนะครับ นี่นะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ได้มาได้ไหมแล้ว ไม่นะครับ มาเลยวะ เดินสวนเลยเดี๋ยวเอาเลือด มาเลยครับ ก็มาเลยครับ ออกหลอดมาสิครับออกหลอดก็ออกหลอดสิครับ เราเดินสวนได้โอ้โหอย่างเงี้ยสบายเลยนะครับ เอาให้หมดเอาให้หมดครับเอาให้หมด นี่นะครับเอาให้หมดทั้งแมปนะฮะ เดินตามช่องนะครับ วางที่ตัวนะฮะ วางที่ตัวนะฮะเร็วๆหน่อยนะ <laughs> วางที่ตัวนะครับเฮ้ย โอ้โหตาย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 ทันไหมเนี่ยทันไหม ทันไหม อ้าว วางที่ตัวนะเฮ้ยทำไมขยับไม่ได้ นี่นะครับตุ้มตุ้มตุ้ม ไอตัวนี้มันจะยืนค้างนะ
To me like.
I love you.